สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ สำหรับตอนนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปดูไก่เหวินชาง หรือว่าไก่ไหหลำที่เลี้ยงกันในตามหมู่บ้านต่างๆ ในเกาะไห่หนานหรือเกาะไหหลำนั่นเองครับ ว่า เป็นอย่างไรครับ หากพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามคลิปก่อนหน้านี้ สามารถ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ซึ่งไก่เหวินชางมีความอร่อยจนแมคโดนัลล์นำไปประกอบเมนูอาหาร หรือประเทศสิงคโปร์นำไปโปรโมทจนข้าวมันไก่สิงคโปร์ลือชื่อไปทั่วโลกนั่นเองครับ จนทำให้ใครๆที่ไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ ต่างก็ต้องไปลิ้มลองข้าวมันไก่ไหหลำครับ หากพี่ๆท่านไหนเคยได้ไปเยือนเกาะไห่หนานหรือว่าเกาะไหหลำก็จะสามารถพบเห็นไก่เหวินชางได้อย่างง่ายดายมากครับ ยิ่งในหมู่บ้านแถบชนบท มีการเลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย และเป็นที่นิยมกันอย่างมากครับ สำหรับตอนนี้ผมก็จะนำภาพถ่ายมาให้พี่ๆได้ ดูกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาพี่ๆไปเยือนเกาะไหหลำกันในสิ้นปีนี้ หากประเทศจีนเริ่มเปิดประเทศนะครับ เราจะไปดูกันครับว่า ไก่เหวินชางหรือว่าไก่ไหหลำในแหล่งกำเนิด เป็นอย่างไรครับ จริงๆแล้วไก่ เหวินชางมีความเลื่องชื่อ ในการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระ ซึ่งไม่มีคนจีนคนไหนครับที่ไม่รู้จัก ไก่เหวินชาง แน่นอนครับ อาหารจีนเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อ เรื่องความอร่อย และร้านอาหารจีนก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งใน ประเทศยุโรป และในเอเชียหรือว่าแม้แต่ในประเทศของไทยของเรานั่นเองครับ ซึ่งในภาพก็เป็นบรรยากาศในการเลี้ยงปล่อยทั่วไปตามหมู่บ้านต่างๆ ตามละแวกที่อยู่อาศัย ทั่วไปแบบพื้นๆเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีการเลี้ยงที่แตกต่างกันไป ตามแต่ละรายบุคคลครับ เกษตรกรบางรายก็เลี้ยงแบบคุณภาพหน่อยคัดสรรสายพันธุ์ให้ดีหน่อยเพื่อที่จะต่อยอดสายพันธุ์ให้มีความสวยงามมีลักษณะที่ดี แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ของสายพันธุ์นะครับ ซึ่งที่เลี้ยงทั่วๆไปก็จะมีให้เห็นแทบทุกหลังคาเรือนนะครับในเกาะไหหลำ แน่นอนครับสำหรับฟาร์มที่เลี้ยงในจีนที่มีการ เลี้ยงแบบ ใส่ใจรายละเอียดก็จะทำให้ลดระยะเวลาในการเลี้ยงให้สั้นลงนะครับ แล้วก็ได้น้ำหนักดีขึ้นนั่นเองครับ เกษตรกรรายย่อยในเกาะไหหลำก็จะสามารถส่งไปตามร้านอาหารต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและมีคุณภาพและทำให้เนื้ออร่อยขึ้นอีกด้วยครับ ส่วนในภาพนี้ก็จะเป็นไก่ที่เลี้ยงทั่วไปก็จะมีไม่สบายเราสามารถสังเกตโรคจากใบหน้าของไก่ได้สำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงและการสังเกตเยอะๆนะครับ ก็ จะรู้ได้ครับ แค่สังเกตจากใบหน้าลักษณะการยืนลักษณะการเดินสามารถดูได้หมดครับ ไว้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องสนุกๆนะครับ เรื่องแพทย์แผนจีนสามารถวิเคราะห์โรคผ่านใบหน้าได้ครับ ซึ่งเราสามารถ adapt จากแพทย์แผนจีนเนี่ยนะครับที่ใช้กับคนไปใช้กับสัตว์ได้ด้วย ซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ตั้งแต่ใบหน้าลักษณะ แล้วก็แม้แต่มูลของสัตว์เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงแบบใส่ใจรายละเอียดนิดนึงครับ ซึ่งเจ้านี้เขาก็มีการจัดการที่ดี ในรูปนี้ก็จะเป็นไก่ที่ถูกเลี้ยงแบบปล่อยอิสระเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะนำไปเชือดหรือทำอาหารประมาณ 1 เดือนนะครับ เกษตรกรจะจับไก่ขึ้นไปยืนกรงเพื่อให้อาหาร ขุนก่อนที่จะเชือดนั่นเองครับ ซึ่งสูตรการให้อาหารก็ขึ้น อยู่กับ ผู้คนในแต่ละท้องที่และขึ้นอยู่กับ แต่ละรายบุคคลด้วยครับว่าเขามีสูตรอาหารแบบไหนในการให้ไก่ ก่อนนำไปเชือดครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนดูในคลิป ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเล่าไว้ครับในตอนที่ 2 ของไก่เหวินชางนะครับ นี่คือหน้าตาของข้าวมันไก่ที่อยู่บนโต๊ะในเกาะไห่หนานนะครับ แน่นอนครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ได้เห็นว่าการเลี้ยงแบบใส่ใจรายละเอียดกับการเลี้ยงแบบปล่อยคุณภาพลักษณะของไก่ก็จะออกมาแตกต่างกัน แม้แต่ในถิ่นกำเนิดเองก็จะมีลักษณะแตกต่างกันเช่นกันครับ มันขึ้นอยู่กับความใส่ใจ ในการเลี้ยงด้วยครับ จะทำให้ตัวไก่ออกมามีความสมบูรณ์ สวยงาม ซึ่งตรงนี้มันจะส่งต่อไปยังลูกหลานของไก่ ที่จะให้ความสมบูรณ์และสวยงาม อย่างภาพที่ผม นำมาประกอบนี้ ก็จะเห็นเลยครับว่าความแตกต่าง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา ไก่ที่เราเลี้ยงเข้ามาเทียบนะครับ คนที่เขาเลี้ยงแบบใส่ใจ ลักษณะไก่ก็จะมี ความอุดมสมบูรณ์แตกต่าง และความสวยงามแตกต่างกันครับ แม้ว่าเราจะ นำไก่มาจากแหล่งที่มาจริงๆ เราก็ต้องดูเรื่องของคุณภาพและความอุดมสมบูรณ์ของสายพันธุ์ด้วยครับ และในพื้นที่ของเกาะไหหลำก็จะมีการ แบ่งด้วยครับว่าไก่เหวินชาง ที่ไหนหมู่บ้านไหนอร่อยในแต่ละพื้นที่ซึ่งก็แตกต่างกันด้วยครับ แน่นอนครับที่ผมเกริ่นไป ก็จะทำให้พี่ๆเข้าใจว่าการเลือกแหล่งที่มาของสายพันธุ์นั้นมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งครับ ซึ่งจะทำให้ไก่ที่เราซื้อมานั้นมีรากฐานที่ดีในการขยายพันธุ์ต่อๆไปครับ ช่วง1เดือนที่ผ่านมามีพี่ๆหลายท่านโทรมา คุยนะครับว่าแทบทุกวันครับว่าถูกนำสายพันธุ์อื่น มา หลอกแบ่งให้ ห <laughs> ลอกขายให้นะครับอยากให้พี่ๆระวังกันสักหน่อยครับเรื่องนี้เพราะราคาที่ถูกจนเกินไปนั้นก็ สุดท้ายก็จะกลายเป็นแพงเสียยิ่งกว่าครับ เพราะเราจะต้องเสียงบประมาณในการเลี้ยงเสียค่าขนส่งเสียค่าอาหารหากไม่ใช่ก็จะทำให้เสียเวลาเป็นอย่างมากครับ บวกรวมกันไปแล้วก็จะแพงเสียยิ่งกว่านั่นเองครับ เพราะส่วนใหญ่เหล่ามิจฉาชีพก็จะใช้กลในเรื่องของราคา นำมาเป็นตัวนำ เป็นอันดับแรกครับ ยกยอดไว้สิ้นปีครับ ผมจะพาพี่ๆไปตะลุยไปดูบรรยากาศ แหล่งกำเนิดของไก่เหวินชางหรือว่าไก่ไหหลำว่าเป็นอย่างไรมีบรรยากาศอย่างไรเกษตรกรที่นั่นเลี้ยงกันอย่างไรหรือว่าเกษตรกรที่เลี้ยงกันแบบ เล็กๆมีรูปแบบเลี้ยงกันแบบไหนนะครับแล้วก็จะพาไปดูฟาร์มที่เลี้ยงขุนส่งร้านอาหารที่อร่อยอร่อยด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญจะต้องพาไปดูแหล่งที่เขาบอกว่าเป็นแหล่งที่มาของไก่เหวินชางที่อร่อยด้วยครับ หากพี่ๆเพื่อนๆ ต้องการแบ่งสายพันธุ์ไก่เหวินชาง แท้ๆจากเกาะไหหลำของเราไปเลี้ยงสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรและไลน์ที่ขึ้นทางหน้าจอได้เลยครับผมเราสามารถจัดส่งให้พี่ๆเพื่อนๆได้ ทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านครับ สุดท้ายนี้ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคราวหรือตอนต่อๆไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ